ขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณแม่ครับสักครู่นะครับคุณแม่ตรวจนับสินสอดก่อนยังไม่นับสินสอดเลยคุณแม่คุณแม่ขอเรียนเชิญคุณแม่นะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ตรวจนับสินสอดก่อนคุณแม่บอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากลูกเขยมาสู่ขอลูกสาวบ้านนี้ ตั้งวางสินสอดก่อนนะครับอ่าเมื่อครบแล้วคุณแม่ตั้งวางสินสอดแล้วก็สักครู่หนึ่งจะมีผ้าห่อสินสอดนะครับขอเรียนเชิญผ้าห่อสินสอดครับ อ่าคุณแม่ตั้งเลยครับผ้าห่อสินสอดตั้งเลยครับเมื่อผ้าห่อสินสอดได้มาถึงแล้วนะครับให้คุณแม่ได้กางผ้าห่อสินสอดออกนะครับเราจะตรวจนับโดยการคลี่ผ้าห่อสินสอดออกมาก่อนนะครับ อ่า สักครู่นะครับคุณแม่คลี่ผ้าห่อสินสอดออกมานิดนึงครับเปิดผ้าห่อสินสอดก่อนครับพอเปิดผ้าห่อสินสอดแล้วนะครับคุณแม่เอา เงินสินสอดตรวจนับผ้านะครับสินสอดแล้ววางสินสอดนะครับไว้ที่ผ้าห่อสินสอดครบไหมครับคุณแม่ เกินใช่ไหมครับเกินขอเสียงปรบมือหน่อยครับเห็นไหมครับงอกเงยขึ้นมาแล้วครับนี่เป็น เขาบอกว่าเป็นสินสอดทองมั่นที่แบบงอกเงยออกมานะครับเพราะว่าเป็นมงคลในวันนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่โปรยข้าวตอกดอกไม้ลงบนสินสอดเลยครับอ่าไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะครับโปรยลงบนสินสอดนะครับเมื่อคุณแม่ได้โปรยเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับเป็นคุณแม่ของทางเจ้าบ่าวนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับได้โปรยสินสอดนะครับ อ่าคุณแม่เดินลงมาด้านล่างก็ได้ครับลงมาด้านล่างนะครับอ่าระวังนะครับคุณแม่จะได้เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นสักขีพยานนะครับทั้งสองครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับดอกดาวเรืองงอกห่อสินสอดก่อนนะครับนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับอ่าห่อสินสอดนะครับ มีทองมั่นด้วยนะครับวันนี้ทองมั่นก็คือจะสวมเฉพาะแหวนอย่างเดียวใช่ไหมครับส่วนทองมั่นขออนุญาตให้เจ้าบ่าวนะครับได้หยิบ กล่องทองมั่นขึ้นมานะครับทองมั่นเราไม่ได้สวมนะวันนี้เราสวมแหวนอย่างเดียวใช่ไหมครับเราเปิดทองมั่นออกมาเลยครับเปิดทองมั่นออกมานะครับเมื่อเปิดทองมั่นออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งมอบทองมั่นนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะส่งมอบทองมั่นเมื่อเจ้าบ่าวได้เปิดทองมั่นแล้วนะครับให้เจ้าบ่าววางทองมั่นบนบนลงบนพานนะครับพานทองมั่นก่อนนะครับแล้วก็เปิดกลับนะครับโดยเพื่อนเจ้าบ่าวช่วยหน่อยครับขอเรียนเชิญครับจะได้เก็บภาพแหวนมั่นทองมั่นในวันนี้นะครับ คุณแม่ยกพานสินสอดแล้วใช่ไหมครับคุณแม่หนักไหมครับเมื่อกี้หนักคุณแม่ลองยืนดูหน่อยสิครับคุณแม่ลองยืนหน่อยอึ๊บอึ๊บหนักแบบไหนอู้แสดงว่าเข่าคุณแม่ยังดีอยู่หนักหนักอีกนิดนึงหนักอีกนิดนึงหนักหนักอีกนิดนึงอ่า นะครับเมื่อคุณแม่ได้ สินสอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตให้คุณแม่ฝากไว้กับ ญาติญาติก่อนนะครับพาไปเก็บไว้ในตู้เซฟก่อนนะพาเก็บหนักไหมครับหนักไหมอุ้ยอุ้ยหนัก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 นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายภาพนะครับกับสินสอดทองมั่นก่อนนะครับเพื่อที่จะ
อ๋อ พานใหญ่นั่นน่ะพาน แยกไป